Story มีแค่นี้เอง <laughs> บอกว่าคุณอยู่บ้านของไดโอนะครับ เพราะว่า IC Man ให้คุณไปที่นั่น โอเค มีแค่นี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่า เอาละฮะทุกคนก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมเกมนี้มีชื่อว่า The Fear Time นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักเจ้าตัวละครนี้นะ แต่ว่าผมเคยแบบผ่านๆตามาอีกแล้วว่า การ์ตูนนี้มันเคยอยู่ใน
I wanted to leave you my little friend Sadler. Yes, I want to take him, but you have to leave now, because me and my dog are hungry.
โอ้ยไม่มี ศัพท์ให้อ่าน ด้วย โอเค ไอ้เจ้าการ์ตูนนี้ ผมเคยเห็นผ่านๆตามาจากไอ้ช่องเนี่ยนะบูมาแรงใช่ปะ โอเค เด็กๆหลายๆคนอาจจะรู้จักกันนะ แต่ว่าผมไม่รู้จักเลยไม่เคยดูเลยฮะ บอกว่า ต้องไปคุยกับไดโอนะครับผมไดโอคือคนไหนอะ คนนี้เหรอ กดอะไรวะ น่าจะคนนี้นะ
Your room is the snow room and the bathroom is the wooden door.
ห้องของเราคือห้องหิมะนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเป็นประตูไม้ ยังไงเอ่ย เราต้องไปตรวจสอบห้องก่อนนะ ห้องของเราคือประตูไม้เหรอ อันนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ ห้องของเราเป็นห้องหิมะใช่ไหม น่าจะเป็นอันนี้นะ อ๋อนี่ไง โอ้ทำไม เอาต้นไม้มาปลูกข้างในเนี่ย ไปห้องน้ำ ไปทำไมห้องน้ำเมื่อกี้ใครโทรมา แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ไดโอ อะไรเพื่อน โอ้โห เสียงดังมากแป๊บหนึ่ง <laughs> อะไรเพื่อนว่าไง
I forgot to tell you not to use toilet paper.
ฉันลืมบอกคุณว่าอย่าใช้กระดาษ โอเคครับ กระดาษอะไรอ่ะ มีอะไรให้ใช้กระดาษ เอาแล้วไปไหน ไปห้องเหรอ แล้วเจ้าหมาหายไปไหน อันเป็นรูปปั้นอัศวินนะครับผมว่าเราเคยเห็นรูปปั้นนี้ ผมไปเคยเห็นตอนไหนวะเนี่ย เพิ่งเข้าเกมมาตรงนี้อะไรเนี่ย คลิก อุ้ย โอ้โห เอาทุกช็อต ชิบหายเอ้ย น่าจะเป็นห้องนี้ครับ ประตู ห้องน้ำ สวัสดีครับ โอ้โห jump scare มันจะอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้เกม โอเค อยู่ไม่สุขเลยครับ jump scare ดุแบบนี้ แล้วมาห้องน้ำทำไมอะขี้เหรอ ชิบหายละขี้
Hey man.
อ้าว
I saw you and the girl. Don't be afraid. She's nice.
มาได้ไง
She welcomes you. Her name is not.
โอ้โหแล้วเสียง ตด
I wanted you to save me from Dido because it's not the real Dido. It's a monster called
ผมไม่มี ศัพท์ให้อ่านอะ
Where are you, dog?
I am coming.
ห้ามใช้กระดาษ เอ้า เมื่อกี้ ไดโอบอกห้ามใช้กระดาษใช่ไหม ไปห้องนอนเดี๋ยวนี้ ไปนอนเดี๋ยวนี้ Go sleep now ไปนอนปิดประตูก่อนไม่ไว้ใจใคร เสียงอะไรอ่ะ อ้าว ชิบหายแล้วเมื่อกี้บอกห้ามใช้กระดาษ มานับไอ้นี่สินะมานับกระดาษทิชชู่ใช่ไหม ว่ามันไม่ครบใช่ไหม อ้าวชิบหายแล้วทีนี้
Who's toilet paper?
It's not me, stop.
หัวร้อนเลยอ่ะ
Stop.
อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ คือโกรธเอ้ย
Stand up from where you are.
มันไม่มีสับขึ้นอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ผมขยับไม่ได้นะ
Come to eat.
Complete ลุกขึ้นเหรอ ลุกขึ้นมา ทำไมอ่ะอุ๊เลือด ชิบหายละ เฮ้ย ใจเย็นนะได้ อุ๊ยกินเนื้อเหรอเนื้ออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเนื้อ ไอเนื้อเจ้าหมาเมื่อ
Where's the dog?
กี้
It's in your stomach, eh?
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนื้อใครเนี่ยอ๋อเนื้อไอ้เจ้าต้นเกมเมื่อกี้ เอ้ยโอ้ตรงนี้มี jump scare แน่นอนอึ๊บ เอออย่านะเอ้ยโอ้โหโอ้โห my god มาแล้ว โอเคต้องวิ่งหนีโอ้โหเป็นเขาวงกตเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย เมื่อไอตัวผู้หญิงเมื่อกี้คือใครอ่ะ ผมตาย ต้องเริ่มใหม่เหรอ โอเค ต้องเอาตัวรอดให้จากไอ้ตุ๊กตาเมื่อกี้ให้ได้นะ มาเอาใหม่ มัน jump scare ทุกช็อตเลยอ่ะผมตั้งตัวไม่ทันอ่ะ โอเค เอ้า เมื่อกี้มันมาตรงนี้ไม่ใช่หรอ นี่ไงมันมาตรงนี้อ่ะแล้ว มันไปโผล่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ แล้วผมก็วิ่งมาฝั่งนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอุ้ย นิดนึง นิดนึง โอเค อุ้ยเอ้ายังโดนอีกอะ อะไรเนี่ยตรงนี้ปิดไม่ได้ ชิบหายแล้วมันบอกว่าให้หยิบสิ่งที่ไดโอชอบเหรอออกมาจากกล่อง เชชูไหม ก็คือ สิ่งที่ไดโอมีความสุขมากๆคือ เมื่อกี้ <laughs> ผมว่าน่าจะเชชูครับผม ใช่ไหมเนี่ย ถูกเหรอก็คือเปิด ถ้าเปิดมาแบบนี้คือถูกเหรอ อันนี้คืออะไรอีกก็คือไดโอรักเจ้าหญิงแห่งอะไรเอ่ย เมื่อกี้เป็นเจ้าหญิงใช่ไหมเจ้าหญิงเมื่อกี้คือ ใส่ชุดสีขาว <laughs> ใช่เหรอเอาลองอันนี้ ไม่ใช่ครับผมกด อันนี้ได้เป็นเชชูครับผมเปิดโอเคถ้าจะกดถูกมันต้องเปิดแบบนี้นะ น่าจะอันนี้นี่ไง <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็น วิเจ้าหมาถูกเผาแล้ว อาหารที่เดดโอชอบมากที่สุด คืออะไรเมื่อกี้กินไปคือเนื้อใช่ไหมมันขึ้นมันเนื้อหมดเลยอ่ะก็คือเรากดอะไรก็ได้ใช่ไหม อาหารก็นี่ไง ไม่ใช่ โอ้ได้มันต้องกด E นี่หว่าไม่ใช่กดคลิก โอเคเครื่องดนตรีของไดโอนะครับผม คือเครื่องดนตรีเหรอ ผมไม่ได้สังเกตด้วยมันคืออะไรอ่ะ มีกีตาร์ขลุ่ยแล้วก็เปียโนนะครับผม คืออะไรเปียโนปะ หรือว่ากีตาร์ขลุ่ยนี่ไม่น่าใช่ น่าจะกีตาร์เอ้ยขลุ่ยไหม ไม่รู้ว่ามันโอ้โหชิบหายแล้ว ทีหลังต้องไปดูก่อนละถึงจะมาเล่น โอเค คุยก็คุยวะ โอ้ก็คือจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตของไดโอคืออะไร เอ่ยทุกคนผมไม่เคยดูอะชิบหายแล้วมันการ์ตูนมันเกี่ยวกับอะไรอะทำให้ตกใจแล้วก็ฆ่าคนใช่ไหมอันนี้ไม่น่าใช่อันที่สามนี่แหละช่วยเหลือทุกคน ที่ต้องการช่วยเหลือ ตอบไหมนะตรงนี้ผมขอมั่วเลยนะ อุ้ยถูกด้วยตรงกลางชิบ หวัดดีไดโอ ถือเอ้ยไม่ใช่ ถือ
You killed my best friend. I have no without my dog friend.
เออ อะไรอะ อ๋อจบแล้ว ก็คือมี อะไรเมื่อกี้มัน <laughs> ตอนสุดท้ายมันคืออะไรคือวิญญาณไปสิงร่างของไดโอเหรอ มียังไงโอเค ก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นเกมที่สนุกมากคือแบบให้เราตอบคำถามได้ด้วยนะที่ชอบมากแนวนี้โอเคสำหรับเกมThe Fear Time ก็มีประมาณนี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ